เห็นกัน
สบายดีจ้าห่างหายจากการเฮ็ดเฮ็ดคลิปหลายมื้อเนาะเนื่องจากว่าเป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้นี่แหละมื้อนี้ก็เลยว่าสิมาจัดเมนูวันหยุดตำหมี่สู่หลานๆกินมื้อนี้เนาะ
ให้มาแกงกระ กันได้เด้อ
หลานๆว่าอยากกินตำหมี่นี่ป้าก็จัดให้ มีไว้ไว้สองห่อลวก ใส่ผักใส่ปูอัดนำมื้อนี้ก็สิเฮ็ด แบบว่าป้าก็อยากกินแบบส่วงๆหวัดแหน่จักหน่อย นี่มาลวกผัก ลวกผักลวกหมี่ลวกปูอัดใส่นำกันเลยเนาะ แล้วแล้วได้เวลาตำแล้วบาดนี้ใส่พริกหน่อยหนึ่งกระเทียมแป้งนัวน้ำตาลเนาะปลาแดก
มีชีวิตเด็กจ้า
หมากนาวหมากเลนเบิดเท่านี้แหละเครื่อง ส่วนผสมก็ง่ายๆบ่ต้องใส่หยังหลาย มาจ้าตำส่วนผสมเข้ากันเนาะ แล้วก็ ปรุง ด้วยมะนาว มะนาวใส่หมากหนึ่งดอกมะนาวนี่ มะนาวหมากหนึ่งหมากเล่นหมากหนึ่งมะเขือมะเขือเทศ มะเขือเรนอืม เค็ดๆให้น้ำมันออก แล้วก็ปาดหมากเล่นลงไปจ้า มื้อนี้ก็วันอาทิตย์เอ้ยวันเสาร์เนาะ เสาร์อาทิตย์ก็ มีหมู่กินนำมีหลานๆ ก็ชวนป้าตำ ป้าก็จัดให้ใส่ปลาแดกน้อยหนึ่ง
ต้องจำ
สิพยายามบ่เฮ็ดเค็มเฮ็ดเผ็ดมื้อนี้เนาะเพื่อว่า กินให้มันเบิดหั้นนะ <laughs> ถ้าเฮ็ดเผ็ดเฮ็ดเฮ็ดเค็มแล้วมันสิกินบ่เบิดนี่ ยกๆโคเล่โคเล่โคเล่ ซิมเบิ่งนี่ ได้แล้วก็ถอกลงเลยส่วนผสม มีปูอัด ผักลวก โคเล่โคเล่เข้ากัน แซ่บซอยก็เป็นอันแล้วเนาะส่ำนี้แหละบ่มีหยังหลายพี่น้อง
เอาสองอะไรสองเจ็ด
พากไปเสียงรถก็เวินวันเวินวันอยู่เนาะ
สามว่ากี่ตัวไปได้สี่ตัวเอาสองกี่ตัวไป สองสองหนึ่งสองสี่หนึ่ง
ใกล้แคมทาง แซ่บแล้วแซ่บแล้วมื้อนี้มาเด้อมาเด้อกินนำกัน
เออ สี่ หนึ่ง
เมนูวันอาทิตย์ ส่ำนี้แหละตำหมี่บ่มีหยังยาก
เออสี่ เออยา
ง่ายๆไผก็ตำเป็นเนาะไผก็ตำได้
ยกตอก หอมหอม
สบายดีท่านผู้ชมีมามามามื้อนี้กินตำหมี่นำกันเด้อพี่น้อง
สบายด
ตำหมี่นี่นี่นี่ยั่วๆเลยเบิ่ง เต็มกระโตก <laughs> ตำหมี่ใส่ผักบุ้งใส่อันปูอัด เมนูเด็กๆวันหยุด <laughs> วันหยุดอังกฤษให้กินสิ้นดาด มื้อนี้ตำหมี่ มาเด้อแม่ย่าเด้อ ตำหมี่เด้อแม่ย่าเด้อ แซ่บบ่
แซ่บ
ตำหมี่จ้าตำหมี่ไวๆ
ต้น แซ่บนะ บ่เผ็ดแห้งพอดี บ่เผ็ดน่ะสิเบิดอยู่ <laughs> ถ้าเผ็ดนี่บ่เบิด ตำมีตำมี น้ำตาลโลคิดว่าสิหวานพอดี มันกีดกันครับอันนี้ก็ได้ เขากล่องน้อยหนึ่ง <laughs> บ่วิดกล่อง เมนูวันหยุด จัดให้กันดัง มาหน่อยหนึ่ง พอดีพอดี
ป้าอินใส่ปลาแดกคือบ่ได้อินปลาแดก
ร้อนร้อนเก็บ ใส่พอดีแล้ว อืมหอมมาก เยี่ยมแอบแสบ